หญ้าหวานอิสราเอลก็จะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นวัวควายหรือว่าเป็ดไก่อะไรตากไปให้น้องเป็ดเขากินคือกินดีมาก อาหารเป็ดคือกระสอบหนึ่งแพงมาก สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวขแมก็คือจะมารีวิวหญ้าหวานอิสราเอลนั่นเองนะแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆปลูกด้วยในช่วงเช้านะแล้วก็ยางหญ้าหวานอิสราเอลก็จะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นวัวควายหรือว่าเป็ดไก่อะไรพวกนี้รวมถึง นอกจากโปรตีนที่สูงแล้วเขาก็จะไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้ด้วยนะอาทีนี้เนาะอย่างหญ้าหวานก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ได้อีกนะแม่ก็คือเอ่อสั่งเนาะเป็นหญ้าหวานแคระแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลพันธุ์ปากช่องนะเขาจะมีความนิ่มเนาะเหมาะสำหรับที่จะเอาไปให้สัตว์เลี้ยงของเรานะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวหญ้าหวานแล้วก็ปลูกหญ้าหวานกันเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นแหนแดงนะก็คือ รอบล่าสุดสั่งมาสามกิโลแล้วก็แบ่งตักไปให้น้องเป็ดเขากินคือกินดีมากเนาะอันนี้ก็คือจะอยู่อังกฤษไม่มีเอออยู่อังกฤษไม่ค่อยมีอาหารลดต้นทุนนะพอมาเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นรำไม่ว่าจะเป็นแหนแดงคือหลากหลายมากๆที่สามารถเอามาช่วยลดต้นทุนให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้รวมถึงอันนั้นที่น้องตาส่งข้อความมาบอกก็จะเป็น ต้นกล้วยเนาะทีนี้เพื่อนๆมีอาหารลดต้นทุนในสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่อะไรลองเม้นมาบอกแม่หน่อยเนาะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่ที่มาเริ่มต้นเลี้ยงเป็ดที่เมืองไทยเนาะฝั่งอังกฤษก็คือหัวอาหารอย่างเดียวเออค่อนข้างจะเปลืองมากๆเนาะ อย่างแหนแดงนะก็คือเอ่อตอนนี้เมื่อวานก็คือเพิ่งไปเจอแหล่งมาก็คือหกกิโลรวมส่งแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็อยู่บุรีรัมย์นี่เองเนาะก็ห่างจากที่อ่าขแมอยู่หนึ่งกิโลเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกิโล <laughs> หนึ่งชั่วโมงขับรถก็เลยบอกน้องไม่ต้องไปเออก็คือให้เขามาส่งนั่นแหละเออก็จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะเอออันนี้แหนแดงนะแล้วก็ตอนนี้ก็คือสั่งมาเพิ่มรวมถึงเอ่อเตรียมที่ทางเนาะก็คือสั่งผ้าใบมาเพิ่มด้วยแล้วก็สแลนด้วยเนาะเออก็ประมาณนั้นแล้วก็ความลึกของน้ำก็ประมาณสามสิบเซนนะอ่าทีนี้วันนี้เราจะไปดูกันที่หญ้าหวานอิสราเอลแล้วก็แหล่งซื้อที่แม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆด้วย เพราะว่าสั่งไปสองเจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อทดลองปลูกแล้วก็คือเจ้าหนึ่งโอเคมากๆ เปอร์เซ็นต์รอดก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเจ้าหนึ่งขอไม่รีวิวให้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์รอดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปที่กระต๊อบน้อยกันเลยค่ะสำหรับในคลิปถัดไปขอรีวิวเป็นคอกเป็ดแล้วกันเนาะเพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆที่ จะได้ลงทุนน้อยที่สุดเพราะว่าเจ็บปวดจากประสบการณ์ของแม่แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้เนาะ แต่ว่าเล้าเป็ดก็คือยังไม่เสร็จดีแต่ก็ มีไอเดียจากเพื่อนๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนๆก็จะเม้นให้ หาตะข่ายที่ถี่หน่อยเพื่อที่ งูจะได้ไม่เข้าได้ให้เพื่อนๆดูอันนี้ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเตรียมพร้อมมาก <laughs> เยอะมากๆแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆคือเคยทำเองแล้วก็ได้สีเข้มกว่านี้นะแล้วก็สีไวแบบนี้เพราะว่าสั่งหัวเชื้อจาก Shopee <laughs> เพราะว่าอยากให้เป็นไวนั่นเองก็คือหัวแม่เชื้อเขาจะเป็นไวเนาะช่วงนี้ทยอยปลูกพืชผักสมุนไพรไว้กินเองเพราะว่าจะได้ซื้อกินน้อยที่สุดนั่นเองเพราะว่าคือบางอย่างถูกนะอย่างบางอย่างพืชผักในตลาดเอ่อกำละสิบบาทเออก็คือมีแต่ว่าหลายอย่างพวกผลไม้อะไรแบบนี้แม้ว่าฝั่งเมืองไทยผลไม้แพงจังเลยอ่ะเออผลไม้ที่อังกฤษก็ค่อนข้างโอเคเลยนะเออแต่ว่าฝั่งเมืองไทย หลายอย่างก็แพงอ่ะแพงมากบางอย่างก็คือถูกโอเคอยู่นะอ่าอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของแม่เนาะก็คือในแต่ละวันก็เปิดเนาะเปิดขวดเออเปิดฝาแล้วก็เขย่าให้ออกซิเจนเข้าไปนั่นเองอันนี้เป็นวันที่สามได้สีแดงแบบนี้เลยอ่ะ คือภูมิใจมากๆอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวหญ้าหวานอิสราเอลเนาะรีวิวเจ้าเดียวพอแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเริ่มต้นปลูกกันค่ะ
มาดูท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลกันเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นหญ้าหวานแคระทีนี้เนาะเวลาที่อาแม่สั่ง วันรุ่งขึ้นก็คือมาส่งแล้วแล้วก็ทยอยปลูกไปแล้วถุงหนึ่งแล้วก็อีกถุงหนึ่งก็คืออยู่ในถุงแบบนี้แกะออกมาคือถ้าท่อนพันธุ์ดีความชื้นได้เขาก็จะเริ่มงอกในถุงให้แบบนี้แม่ก็เลยเออเจ้าเนี้ยนอกจากให้เปอร์เซ็นต์รอดที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะให้ดาวเขาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า ดาวไปเลยเนาะแต่ว่าก็จะยังมี ส่วนหนึ่งที่เป็นท่อนพันธุ์น่าจะเป็น คือไม่สมบูรณ์หรืออาจจะอ่อนเกินอะไรแบบนี้เขาก็ไม่งอกให้ก็ตีไปที่ สี่จุดเก้า ดาวเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นปลูกกันเลยค่ะ
ดินที่ฟาร์มนอกจากจะเป็นดินเหนียวที่ได้มาจากการขุดบ่อแล้วเนาะพอด้านบนนะจะมีเป็นหญ้าคือหญ้าหวายเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก
ขุดดินลึกลงไปประมาณ ยี่สิบ กว่าเซนหรืออะไรแบบนี้ รากของหญ้าหวายก็ยังเติบโตได้ดีอยู่ในดิน แม่ก็เลยต้องค่อยๆไปแบบนี้ แล้วก็อันนี้คือปลูกคร่าวๆไว้ก่อน น่าจะต้องเอาพรวนดินเอาหญ้าออกเรื่อยๆ แล้วก็ ประโยชน์ของหญ้าหวายใครรู้ลองเม้นมาบอกแม่หน่อยเนาะ พอคุยกับพี่ไมเคิลเขาบอกว่าเออหญ้าหวายอ่ะอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เนาะ เพราะว่าจะไปช่วยทำให้ดินเหนียวเขามีความร่วนซุยไวขึ้นก็ให้เก็บหญ้าหวายในส่วนที่เราไม่ได้ใช้เนาะ ในพื้นที่ที่เราปลูกก็คือ เราจะเอาแค่หญ้าหวายในพื้นที่ที่เราปลูกพืชผักออกแค่นั้น แล้วก็พื้นที่ที่เหลือให้เก็บไว้เนาะ ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน อันนี้ไม่ถนัดที่จะปลูกลงดินด้วยเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่อังกฤษก็คือปลูกพืชผักด้วยน้ำ ระบบปลูกผักเลี้ยงปลา อาคิดว่าน่าจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ค่ะแม่ได้ในอนาคตเนาะ อาเตรียมดินเสร็จแล้วระยะเวลาในการเตรียมดินด้วยความที่ดินเขาเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือต้องรดน้ำเขาไว้ก่อนที่จะขุดได้ ไม่งั้นก็คือจะขุดไม่ลงเลย แล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าปลูกไว้คร่าวๆเนาะ เพราะว่าถ้าที่ทางเริ่มลงตัวก็คือจะค่อยๆขยับขยายเข้าไป ณ ตอนนี้ด้วยความที่ดินขุดยากก็เราก็จะปลูกเบียดกันแบบนี้ไปก่อนเนาะ แม่ก็คือมีรองก้นด้วยปุ๋ยขี้วัวที่ซื้อจากญาติเอามาจากสุรินทร์นะ ในคลิปนี้ก็จะปลูกเบียดกันแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นหญ้าหวานอิสราเอลพันธุ์ปากช่องเนาะ ท่อนพันธุ์อันนั้นก็จะใหญ่กว่านี้ วิธีการปลูกน่าจะต้องปลูกห่างกันนะ อันนี้ก็ไปก่อนคร่าวๆ แล้วก็ตรงกลางแม่ก็จะทำเป็นร่องไว้เวลารดน้ำเนาะ น้ำจะได้ไม่ไหลทิ้งนั่นเอง อ่า อันนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ค่อยๆปลูกไปนั่นเอง แล้วก็ปลูกเสร็จแล้วก็ได้น้ำจากคลองไส้ไก่ตักขึ้นมารดน้ำเขาแบบนี้ในช่วงแรกแม่ก็คือจะช่วยรดน้ำเขาเช้าเย็น ทีนี้พอรากเริ่มมาก็จะรดวันละครั้งแค่นั้น เดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนที่เขาเริ่มโตให้ดูอีกทีเนาะ แล้วก็อันนี้เลยที่บอกว่าโอกาสงอกโอกาสรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเนาะ ท่อนพันธุ์ก็คือจะเป็นแบบนี้ คือเราปลูกยังไงเขาก็ไม่โตเนาะ แต่ว่าแม่ก็จะกลบดินไว้ อันนี้จะเป็นรากของหญ้าหวายที่ขุดขึ้นมาโหดมากๆ
อัปเดตหญ้าหวานที่แม่ปลูกอันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่าหญ้าเนเปียแคระเนาะเขาจะมีความนิ่มน้องสัตว์น้องเป็ดก็คือจะกินง่ายนั่นเอง แล้วก็ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้ว ถือว่าโอเคอยู่ค่อนข้างจะสู้กับอะไรนะ <laughs> สู้กับหญ้าหวายมาก คือหญ้าหวายเป็นอะไรที่รากค่อนข้างโหด โหดกว่าหญ้าเนเปียอีกนะ ขอบอกอันนี้เนาะ เออ ถือว่าโอเค โตไวให้อยู่ เพราะว่าอาทิตย์เดียวเองเพื่อน นี่เพื่อใครที่อยากปลูกแล้วก็ช่วยลดต้นทุนอาหารให้สัตว์ เพราะว่าอาหารเป็ดคือกระสอบหนึ่งแพงมาก สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย อาอาหารเป็ดใหญ่กระสอบละอาตีไปที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ อาหารเป็ดเล็กตีไปที่กระสอบละ ห้าร้อย กว่า แพงมาก ก็เลยช่วงนี้ก็หาพวกอาหารลดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นพวกรำหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อยๆ <laughs> ค่อยๆหาข้อมูลไป นี่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ แล้วก็แม่ก็คืออัธยอยปลูกด้วยเหมือนกัน เออ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอ่ะ มันไม่ค่อยรอดอ่ะ เราก็รีวิวตามจริงไปเนาะ <laughs> มันไม่ค่อยรอดจริง เออ ก็เปอร์เซ็นต์รอดเขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็เลยเออ ถ้าอย่างนั้นไม่รีวิวให้แล้วกันเนาะ เออ เพราะว่า เออเขาจะรอดหรือไม่รอดก็คือมันจะเป็นที่กิ่งพันธุ์ด้วย ถ้ากิ่งพันธุ์ที่แบบอ่อนเกินอะไรแบบนี้ก็คือไม่รอดเนาะ จุลินทรีย์ของแม่เยอะแยะมากมายไปแล้ว ช่วงนี้ก็คือเริ่มลงต้นกล้าพริกมะเขือ อันนี้มาถ่ายตอนสาย คือสายแล้วแบบแดดมันจัดไปเลยเนาะ แดดแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกมะกรูด เออ อันนี้จะเป็นมะนาวเนาะ มะนาวขนาดต้นน่ะ คือใหญ่เลยนะ เออ แป๊บๆน่าจะได้กินลูกแล้วเนาะ ก็มีมะนาวมะกรูดแล้วก็เอ่ออย่างอื่นค่อยๆรีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่ากลับมาสามเดือนคือแค่ได้สร้างแหล่งอาหารให้ตัวเองได้ก็คือภูมิใจแล้ว แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงเนาะ พืชผักหลายอย่างคือมีทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาว แต่ว่าเราปลูกกินเองก็คือมันก็ประหยัดตังค์ได้เยอะด้วย มันก็เนาะอยากกินตอนไหนก็คือเหมือนมีตู้เย็นอยู่หลังบ้านนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่กระต๊อบกันต่อค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง <laughs> วันนี้ยังไม่ได้มาช่วยเขาเขย่าเลย แล้วก็พืชผักสวนครัวที่ปลูกกินเองในช่วงนี้ก็จะมีพวกมะเขือ มีพริก มีมะละกอ มะกรูด มะนาวเนาะ เอ่ออย่างอะไรนะ ต้นกล้วยของเขาอ่ะมีเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมันแคระแกร่นอ่ะเนาะ แม่ก็เลยเออถ้าอย่างนั้นอาจจะ อาจจะต้องหากิ่งพันธุ์ของต้นกล้วยมาลงเพิ่ม เพราะว่าคนก็กินได้ด้วย แล้วก็น้องเป็ดก็สับให้น้องเป็ดกินได้ด้วยเนาะ อันเนี้ยเป็นไวเนาะ แดงไวเลย เพื่อใครที่เอาแวะมาเที่ยวหาช่วงนี้ของฝากจากที่ฟาร์มของเราเอาไปเลยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอ่อซื้อมาขวดหนึ่งราคาไม่ธรรมดานะคะ สามสิบกว่าบาทเลยอ่ะ เออ นี่เนาะ แล้วก็ใครที่รอช่วยอุดหนุนพืชผักของที่ฟาร์ม รอไปก่อนเนาะรอให้ระบบปลูกผักเลี้ยงปลามาลง เพราะว่าแม่ไม่คิดว่า เอ่อดินน่ะสามารถปลูกพืชผักขายได้ คือมันมันทำได้แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงเนาะ เออ ก็รอให้พี่ไมเคิลเขามาเซตระบบให้ แต่ว่าแม่กลับมารอบนี้คือมันเหมือนได้รู้ปัญหาหน้างานจริงเนาะ คืออะไรที่เรา เอ่อ plan ที่จะทำไว้พอมาหน้างานจริงอะ มันไปได้ช้า เออ หลายอย่างก็คือ เอ่อ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้อย่างที่เราอยากทำอะ ก็โอเคแล้ว <chuckles> แต่ละวันก็คือได้อัปเดตกับพี่ไมเคิลไปด้วยว่า <chuckles> หน้างานเป็นอะไรยังไง เออ แต่ว่าอย่างพี่ไมเคิลเขาก็คือ เอ่อ ดูช่องของ เอ่อ น้องโมไหม น้องโมกับไรอันน่ะ อันนั้นก็คือเขาก็อยู่บุรีรัมย์ด้วยเหมือนกัน อ่า อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แม่ก็คือซื้อจากเจ้านี้มานะคะ เออ แล้วก็มันก็ เป็นไว เพราะว่าใช้น้ำที่คลองไส้ไก่ด้วยเนาะ อ่า วันนี้เรามาสั้นๆแค่นั้นก็คือ อ่า รีวิวหญ้าเนเปียเนาะ สายพันธุ์แคระนะ แล้วก็สายพันธุ์ปากช่องที่อยากแนะนำให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีคุณสมบัติเด่นที่แบบเขามีความนิ่มเนาะ สัตว์เลี้ยงของเราก็สามารถกินได้ง่ายนั่นเอง ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเนาะ ไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้ากับคลิปรีวิวเล้าเป็ดว่าใช้งบไปเท่าไหร่ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ